T-Rex จิ้งจอกแดงแลกอะไรได้บ้าง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะ
อ่า ก็กราบหนึ่งกับสองกับสามกับสี่กับห้ากับหกด้วยนะครับทุกคนนะ
นี่
อ่า
แบบมันใหญ่มาก
ตอนนี้ก็ใหญ่กันไหมปะใหญ่ใช่ไหมทุกคน
นี่
อ่าแมวอ่า
อ่า
พี่เฟียมาแล้วนะคะทุกคนนะ
น้องเปียสมาแล้ว
ทุกคนอาจจะจำได้หรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่ยังจำไม่ได้นะทุกคนนะ
นี่นะครับ เศรษฐีดูไบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เศรษฐีดูไบของพวกเรานะครับ
ใช่แล้วนะ
โอเคสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ
เข้ามาเร็ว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 
อะวันนี้เราก็จะมาดูสวนกัน อ๋อ
ผมมีของเยอะ มีผีเสื้อใหม่ครับ ยังไม่มีเลยครับผมทักผมมาไม่ทันอัปเดตนะ
มีแต่อะไรนะ มอสเหรอแมงมอส
ใช่
ชื่ออะไรนะ
เจ้ามอสนั่นแหละถูกแล้วหางฟ้าบวกสล็อตแรกกับแมงปอได้ไหม
มอส
ยังไม่ได้ครับผมนะ ถ้าจะถ้าถ้ามันจะแลกจริง ๆ ก็ต้องเป็น เอ่อพี่หมี พี่หมีหมวกเป็นไฟอันนั้นแหละ เอาแลกได้